ครูยงหรือพยงแสงกมล ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่มีหัวใจที่น่ายกย่อง ผู้ที่มีเรื่องราวของเห็ด ผู้ที่ได้รับการยอมรับจากประเทศจีน ว่าเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงเห็ด เห็ดหลินจือ เห็ดถั่งเช่า และเห็ดโคน ครูยงมีฝันที่จะนำความรู้มาถ่ายทอด ให้กับคนไทยได้เพาะเห็ด โดยเฉพาะเห็ดโคน ซึ่งเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ สร้างอนาคตให้กับเกษตรกรไทย และครั้งนี้ครูยงเดินทางมาถ่ายทอดความรู้ที่โครงการพระราชดำริ ศูนย์ครูใต้จังหวัดปัตตานี เราไปรู้จักครูยงกันค่ะ
แต่วงการเห็ดอ่ะเขาจะเรียกกันพี่ว่าป้าปอบ
หมายความว่า
หมายความว่าคำว่าปอบเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ไม่เหมือนชาวบ้าน คือเห็ดอะไรที่เขาว่ายากมาถึงมือพี่พี่ทำได้หมด และเห็ดใครก็ทำให้เกิดดอกพี่ก็ทำให้เกิดดอก คือ พี่ทำเห็ดอะไรเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนง่ายไปหมด ตรงนี้ ค่ะ
เพราะเรามีพรสวรรค์หรือเพราะว่า
น่าจะเพราะว่าหนึ่งมีพรสวรรค์น่าจะนะคะ น่าจะมีพรสวรรค์ข้อที่สอง เริ่มจากว่าเห็ดตัวเนี้ยมันชอบอะไรเราจะอยู่กับมัน เพราะพี่เป็นคนแบบชอบชอบเห็ด จะดูว่าอพอใส่อันนี้แล้วมันชอบไหมมันโตไหมสีสันมันได้ไหม แล้วเห็ดเนี่ยแต่ละชนิดมันใกล้เคียงกัน เห็ดมันต้องการอะไรพอเรารู้ปั๊บเราก็เอาเห็ดตัวเนี้ยเป็นอาจารย์ของตัวนี้เอาเห็ดตัวนี้เป็นอาจารย์ของตัวนั้น ตัวนี้ที่สอนนะคะเป็นเห็ดถั่งเช่าหิมะค่ะเป็นสายพันธุ์หิมะ ซึ่งตัวนี้เพาะเลี้ยงง่ายไม่จำเป็นต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นนะคะหลังจากเราทำลง ในวัตถุเพาะแล้วเราไปตั้งในอุณหภูมิปกติ นะคะมันก็สามารถจะเกิดได้นะคะตัวนี้ทางเมืองจีนจะทำเป็น ในการผสมอาหารปรุงรสเหมือนกับชูรสของเมืองไทยนะคะสรรพคุณทางยาก็คือบำรุงร่างกายนะคะตัวนี้นะคะ บำรุงร่างกายในเพศหญิงได้ดีมากนะคะ แล้วแนวทางของพี่เนี่ยอย่างเห็ดถั่งเช่าตัวที่พี่ผลิต แล้วได้ราคาก็คือถั่งเช่าสีทอง นะคะ ที่พี่กล่าวถึงให้เกษตรกรที่รับรู้รับทราบว่าตัวเนี้ยราคามันสูงแต่วัน กิโลกรัมละประมาณนะคะที่ตามท้องตลาดที่เขาจำหน่ายคือ สามแสน บาท นะคะตัวนี้สรรพคุณคือไวอาก้าหรือยาบำรุงยาชูกำลังซึ่งตัวนี้โดดเด่นมากก็ในเมื่อต้นปีที่ผ่านมาดรหมอสมยศได้ออกมาแถลงว่าตัวนี้มันเป็นไวอาก้าของเมืองไทยนะคะแล้วเป็นยาชูกำลังต่างๆนานา
แล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้
ตัวนี้เป็นเห็ดที่ความต้องการของตลาดสูง ทุกคนมองว่า พี่ทำไมไม่ทำเอง ถามว่ามาเผยแพร่ไม่กลัวราคาตกเหรอ ตรงนี้พี่ไม่กลัว เพราะตรงนี้คือพรสวรรค์ คนเรียนรู้ร้อยคน แต่เรียนจบสักคนหนึ่งก็หาไม่นะคะ แต่ในพรสวรรค์ของคนเนี่ยจะต้องมีคนหนึ่งที่สามารถสามารถทำเห็ดตัวนี้ได้ แล้วพี่ทำคนเดียวมันไม่สามารถจะพอกับการต้องการของตลาด ปัจจุบันไม่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ยี่ห้อไหนของเมืองไทย ต้องมีส่วนผสมของตังถั่งเช่านะคะ ตังถั่งเช่าตัวนี้คือต้องนำมาจากเมืองจีน แต่ถ้าเกษตรกรไทยถ้ารวมกันพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาได้ ตังถั่งเช่า เกษตรกรไทยก็มีกินมีใช้โดยราคาไม่ได้สูง
มันรักษาโรคอะไร
โคนเนี่ย พี่เคยเดินดูตอนสมัยอยู่เขมรเนี่ยเนาะเห็นเขาทำอ่ะ มันจะมีปลวกเยอะอ่ะแล้วเสร็จแล้วอาจารย์จุดไอเดียนี้ที่ได้คือได้จากอาจารย์ทวัฒน์กับดรธัญญาท่านก็แนะแนวมานะคะ เพราะท่านเป็นอาจารย์วิจัยเรื่องเห็ดถั่งเช่า ท่านก็แนะแนวเรามาว่าเออถ้าครูยงทำเห็ดถั่งเช่าได้เนี่ยก็น่าจะทำเห็ดเห็ดโคนได้ เพราะมันสูตรใกล้เคียงกันนะคะ พี่ก็จับปลวกอะมาใส่แล้วก็ใช้เขย่าแล้วเดินผ่านแล้วก็เขย่าทำแบบเปลเด็กอะเขย่าเขย่าพอเขย่าไปเขย่ามาบ่อยๆปรากฏว่าปลวกมันน่าจะกลัวความสูงหรืออะไรสักอย่างปลวกมันจะทับกันนะคะ แล้วก็มีอสุจิปลวกไหลพี่พี่คิดเองนะมันน่าจะเป็นอสุจิปลวกที่มันทับกันมันไหลออกมา แล้วเราก็เอาดินบริเวณนั้นอะ มาผสมกับสปอร์เห็ด การดักสปอร์เห็ดก็คือจับเห็ดลงมาเนี่ยมาใส่ในข้าววัตถุเพาะที่เราวางไว้แล้วปิดฝาสปอร์มันจะตกลงมา พี่ทำแบบนั้นหลายครั้ง แต่มันก็ไม่ยอมฟอร์มดอก แต่วันนั้นด้วยความซนของพี่อ่ะพี่ก็เอาดินที่มันมีอสุจิปลวก ผสมเข้าไป หมกเข้าไปในในบริเวณที่มันสปอร์ตกลงมา ปรากฏว่ามันฟอร์มดอกขึ้นมาได้ อันนั้นพี่คิดว่าพี่ฟลุกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ หลังจากนั้นพี่ก็ลองทำหลายครั้ง มันก็ฟอร์มตุ่มได้ แต่มันไม่ยอมเป็นดอก นะคะ พี่ก็ไปเมืองจีน พอเรียนได้สองวิชาเสร็จถั่งเช่าทิเบตถั่งเช่าสีทอง เราก็เลยถามอาจารย์จีนต่อเพื่อความอยากรู้เออว่าเนี่ยหนูทำแล้วทำไมไม่เกิดเราดอก ล่ามคนไทยก็แปลให้ฟัง อาจารย์จีนก็เลยว่ายกนิ้วให้คือเราใส่ใจ ก็พาไปห้องห้องเลย สอนทำเห็ดโคน พี่เรียนเห็ดโคนตัวนี้เสียค่าเรียนอีกสองหมื่นหยวน นะคะ พอเรียนพอเริ่มเรียนมาแล้วอาจารย์ก็เริ่มสอน พี่ก็เลยรู้ว่าสาเหตุที่เราไม่ฟอร์มดอก เพราะเราเอาดินกับสปอร์เห็ดมาใส่กันเลย โดยดินปลวกตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปนึ่งฆ่าเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาฆ่าเชื้อแบคทีเรียตรงนั้นก่อน ปัจจุบันที่ทำได้คือเอาดินปลวกเนี่ย ผสมต่างๆ แล้วนึ่งฆ่าเชื้อหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ค่อยมาเป็นดอกเห็ดได้ แล้วมันไม่ได้ยากเหมือนเกษตรกรทั่วไปคิด เห็ดตัวนี้ทำเหมือนคล้ายๆกับเห็ดฟาง นะคะ หมกในดินก็สามารถเกิดเป็นเห็ดได้ โดยปัจจัยที่จะใช้เนี่ยมันไม่มีอะไรต่างกับ เห็ดที่เรามีในปัจจุบันนะคะ